ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง
คณะผู้บริหาร นะครับเครือข่าย
ที่คิดถึง และคอยห่วงใย
สังขทาน
ในยามที่ชีวิต
ร่วมไทย
หม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ
อ๋องั้นเดี๋ยวถ่าย
ให้ฉันได้เริ่ม
อ๋อคนใหม่พิเศษ
โคกไซ
ต่อสู้อีกครั้ง
อ๋อใหม่พิเศษ
บน หนทางไกล
กำลังใจ จากใจน้อง ขอเป็นทางให้ฝันให้ไฟ
ให้
เอ๊ะ
ชีวิต
ขาก็เอาไปเป็นไร
ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใจน้อง ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม
ต้องเอากล้อง
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล
อ๋อเข้าด้วย ค่ะ
ที่ หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
บ้านโพมีไหม
นะครับเครือข่าย สังขทาน ร่วมไทย นะครับเครือข่าย สังขทาน ร่วมไทย
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่ หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
ดีวันนี้ค่อยสดชื่นขึ้นหน่อยวันนั้นโอ้ยเนาะ ตอนที่ปาวิเสียน่ะหน้ายังไม่เศร้าเท่ากับนี่นะ
มันบวกกันหลายหลายหลาย
เออมันบวกหลายครั้งมันบวกเกินก็เลย
ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง
ป้าให้โรงเรียนกวงตือกับตะเตรวจ้ะแล้วก็
จะคิดถึง
หน้าต่างป้าให้วัดบ้านตะนูน
และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต
วันนั้นพาพระมา รดน้ำมนต์ของพี่ติ๋วเนาะ
มัวมองร้องไห้
ครับ
ถ้าวัดบ้านตะนูนมัน
ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ
อยากได้ไหมหลวงพ่อ
สักคน
ยิ้มเนาะบอกว่าถ้าอยากได้
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า
จะบริจาคให้หน้าต่างแต่ถ้าเอาไปทำ เป็นบ้านหลวงแล้ว
มันขาดมันหายใครจะช่วย
ไม่บริจาคนะ
<laughs> ครับ
เติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่ม
ครับ ไม้ได้บริจาคให้โรงเรียนบ้าน
ต่อสู้อีกครั้ง
ปวงตึกโรงเรียนบ้านตะแตรวแล้วก
บน หนทางไกล
็ หน้าต่างจะบริจาคให้วัดบ้านตะโนนนะครับจากเจ้าภาพ
กำลังใจ
ป้ากุลนะครับ
จากใครหนอ
นางพิกุลทวีโภคนะครับ
ขอ เป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้
โอ้นี่นะครับใหญ่โตได้เอามาให้ดูนะครับ
ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้
ภาพนี้ครับละลายหมดนะครับยกเว้น
ดวงใจ ลุกโชนความหวัง
ในเนื้อของภาพนะครับจะไม่ละลายเลยนะครับ
กำลังใจ
จะไม่ไหม้เลยนะครับ
จากใครหนอ
นอกนั้นกรอบแตก
ขอเป็นทาน
ละลายหมด
ให้ฉันได้ไหม
แต่รูปภาพที่อยู่ข้างในยัง
ดังหยาดฝน
แบบ
บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน
ครับ
สู่พื้นดินแห้งผาก